สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตรทและฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เมื่อวานนี้นะคะ ก็อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีว่าช็อกกันทั่วเกาหลีเลยค่ะ ที่ทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ของเจคิมยอนคยองนั้นพ่ายให้กับฮุนไดฮิลสเตรทของน้องสองวิภาวี 0-3 เซตค่ะ คือแพ้ 3 เซตรวดเลยไม่ได้เซตสักเซตเดียวจากทีมฮุนไดฮิลสเตรทนะคะ และหลังจากจบการแข่งขันค่ะ หลายๆคนก็พูดชื่นชมน้องสองวิภาวีอย่างมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีรวมถึงโค้ชแล้วก็เพื่อนร่วมทีมค่ะ ซึ่งคำชมของน้องสองส่วนมากก็จะเป็นด้านการป้องกันนะคะ ก็คือเรื่องของเกมรับนั่นเองนะ รวมไปถึงเกมรุกค่ะ น้องก็มีการรุกที่ชาญฉลาดนะคะ ซึ่งโค้ชเองก็ออกมาชื่นชมนะ ว่าฮุนไดฮิลสเตรทเนี่ยแข็งแกร่ง เพราะว่าได้รับการป้องกันจากน้องสองวิภาวีด้วยนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะผู้เล่นที่อยู่ในทีมฮุนไดนะอย่างตัวลิเบโร่เนี่ยก็ยังบอกด้วยนะคะว่าเธอและน้องสองวิภาวีได้มีการคุยกันบ่อยมากในเรื่องของการกระจายพื้นที่การรับบอลค่ะน้องสองเป็นคนที่มีทักษะในด้านเกมรับสูงมากเธอชื่นชมแบบนี้นะคะแล้วเธอก็ยังบอกอีกว่าการที่มีวิภาวีมาร่วมทีมเธอจะมีความกระตือรือร้นมากขึ้นด้วยค่ะนอกจากนั้นวิภาวีก็ยังพูดถึงลิเบโร่คนนี้นะคะที่อยู่ในทีมฮุนไดเนี่ยนะน้องสองก็บอกว่าน้องสองนั้นเรียนรู้จากลิเบโร่คนนี้มากขึ้นในเรื่องของการรับบอลเธอเป็นคนที่เก่งจริงๆแล้วเธอก็มีทักษะการเคลื่อนตัวที่ดีมากๆนั่นเองนะคะวิภาวียังพูดเสริมอีกนะคะว่ายองยอนเป็นผู้เล่นที่ดีเขาเก่งทั้งด้านการรับและการป้องกันตอนนี้เราก็ค่อยๆเรียนรู้วิธีการจากเขาและจะพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดหลังจากนั้นนะคะนักข่าวก็มีการพูดคุยในเรื่องของการปรับตัวเพราะว่าสภาพอากาศที่เกาหลีตอนนี้เนี่ยค่อนข้างหนาวมากๆนะคะเขาก็ได้บอกไปว่าพรพรรณเกิดปราจาก IBK Altos แล้วก็ธนชาสุขสดนะคะที่อยู่ในทีม High Pass Expressway รวมถึงน้องสองวิภาวีที่อยู่ในทีม Hyundai Hillstraight นั้นเป็นอย่างไรอากาศแบบนี้ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะน้องเขาก็ตอบไปนะว่าน้องสองเนี่ยยังเป็นหวัดอยู่นะคะเพราะว่าอากาศเนี่ยหนาวมากๆและน้องก็บอกนะคะว่าไม่ว่าจะพยายามปรับตัวให้เข้ากับอากาศมากแค่ไหนแต่ร่างกายของน้องก็ยังไม่เหมาะกับการอดทนต่อความเย็นนั่นเองนะคะนี่ก็คือคำพูดของน้องสองวิภาวีนะน้องก็พูดด้วย รอยยิ้มนะคะหลังจากนั้นก็บอกว่าตอนนี้พยายามทานอาหารเสริมแล้วก็วิตามินต่างๆด้วยนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนักข่าวก็มีการถามถึงช่วงเวลาปีใหม่นะคะน้องสองก็ตอบว่าช่วงนี้ก็จะใช้เวลากับครอบครัวไม่ได้มีอะไรพิเศษแต่ว่าสิ่งที่เขามุ่งมั่นมากๆนั่นก็คือ การมีความสุขในทุกๆวันแล้วก็จะพยายามคว้าชัยชนะมาให้ได้นะคะโอ้โหก็ถือว่าเป็นความมุ่งมั่นในเรื่องของเกมการแข่งขันมากๆเลยนั่นเองค่ะวันนี้นะคะก็ต้องยอมรับเลยว่าน้องสองวิภาวีได้รับคำชื่นชมจากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เป็นอย่างมากเพราะหลายๆคนก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าน้องเนี่ยรับบอลดีมากไม่ว่าจะเป็นบอลแรกหรือบอลที่ตบมาจากฝั่งคู่ต่อสู้หรือคู่แข่งเนี่ยนะคะน้องก็รับได้เหนียวจริงๆค่ะและจะไม่ยอมปล่อยบอลให้ลงพื้นง่ายๆนะคะน้องสองและตัวลิเบโรจะช่วยกันเกี่ยวบอลมาได้ดีมากๆแล้วพอรับบอลได้เกมรุกของทางฮุนไดก็ทำงานต่อได้ดีค่ะวันนี้ต้องชื่นชมคิมดาอินด้วยนะคะมีการเซตจ่ายบอลที่ดีมากหลอกบล็อกของคู่ต่อสู้ได้ดีแล้วรวมไปถึงการทำงานของตัวรุกอย่างโมมาและอย่างฮโยจินเนี่ยก็ยังคงประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมอยู่นั่นเองค่ะคำชื่นชมของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็จะออกไปในแนวทางที่ว่าทีมฮุนไดมีความแข็งแกร่งทีมฮุนไดมีความเป็นทีมเวิร์กนะอันนี้ไต่อ่านโดยภาพรวมเลยนะคะแล้วก็มีคนนึงนะที่คอมเมนต์ออกมาแต่มองว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆนะคะเขาเขียนเอาไว้ว่าการที่ผลงานของนักกีฬาออกมาดีและยอดเยี่ยมขนาดนี้ทุกคนชื่นชมไปยังนักกีฬาอย่าลืมชื่นชมมายังเฮดโค้ชเพราะเฮดโค้ชจะมีการคิดมีการวางแผนมีการวางตัวผู้เล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วเราเห็นว่าฮุนไดฮิลสเตรททำผลงานได้ดีขนาดนี้แสดงว่าเฮดโค้ชจะต้องเก่งมากแน่ๆขอชื่นชมเฮดโค้ชขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเขาก็สวัสดีปีใหม่นะคะก็คือ Happy New Year มาด้วยนั่นเองค่ะซึ่งต่ายก็เห็นด้วยนะคะว่าเฮดโค้ชของทีมฮุนไดฮิลสเตรทนั้นมีความเก่งจริงๆค่ะแล้วก็ฉลาดมากๆรู้จักวางตำแหน่งวางตัวนักกีฬาได้เหมาะสมมากๆค่ะแล้วทำให้ทีมเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้บรรยากาศในทีมเนี่ยก็ไม่ได้ดูตึงเครียดแม้ว่าฮุนไดจะแพ้หรือจะชนะก็ตามนะคะโค้ชก็พยายามที่จะทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูผ่อนคลายด้วยนะหลังจากที่ฮุนไดฮิลสเตรทแพ้ให้กับ IBK Altos เมื่อนัดก่อนเนี่ยนะคะพอนัดต่อมาเนี่ยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโค้ชก็มีการปรับแผนการเล่นค่ะซึ่งแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเนี่ยเขาก็ได้พูดเลยนะว่าเขานั้นเชื่อใจเฮดโค้ชคังซองฮยองมากเพราะว่าถ้านัดไหนที่โค้ชเคยแพ้มาแล้วโค้ชจะไม่ยอมให้ทีมแพ้อีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนหลังจากนี้ต่อไปจะเชื่อว่ามีแต่ชัยชนะแล้วสำหรับฮุนไดฮิลสเตรทนั่นเองค่ะ และมันก็ยิ่งตอกย้ำความมั่นใจเพิ่มอีกนะคะเพราะว่าในช่วงแรกของฤดูกาลทางฮุนไดฮิลสเตรทนั้นเคยพ่ายให้กับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์แต่พอหลังๆมาสามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้2ครั้งแล้วนะคะการแข่งขันที่ทางฮุนไดได้เจอกับฮึงกุกเนี่ยเจอกันมา4ครั้งแล้วนะถ้านับรวมการแข่งขันเมื่อวานคือเจอกันมา4ครั้งแล้วค่ะทุกคน2ครั้งแรกแพ้ให้กับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์2ครั้งหลังชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ค่ะ นะแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเขาก็เลยบอกว่าเชื่อมือโค้ชคังซองฮยองมากครั้งต่อไปจะไม่มีการพ่ายแพ้ให้กับฮึงกุกอีกแน่นอนนะคะจะสามารถเอาชนะฮึงกุกได้อย่างแน่นอนนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่แน่นะอันนี้คือเป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีท่านหนึ่งนะคะที่ต่ายหยิบยกมานะแล้วเขาก็พูดชื่นชมโค้ชคังนะคะว่าโค้ชเนี่ยเป็นคนเก่งนะวางแผนวางระบบหรือว่าหาทางหนีที่ไล่ได้ดีเมื่อเคยแพ้มาแล้วโค้ชก็จะไปดูว่าทีมนั้นมีจุดอ่อนอะไรก็จะพยายามแก้ไขแล้วก็ปรับให้ทีมตัวเองเนี่ยสามารถไปจี้จุดอ่อนของทีมคู่ต่อสู้ได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะทุกคนเราก็ต้องมาคอยติดตามกันต่อไปนะคะว่าการแข่งขันในเดือนมกราคมปี 2566 นั้นจะเป็นอย่างไรเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยอยากทราบตารางการแข่งขันนะเดี๋ยวต่ายก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้วันที่ 1 มกราคมปี 2567 ทางโคโบวีลีเกาหลีใต้ก็ได้จัดการแข่งขันเช่นกันค่ะวันนี้มีการแข่งขันระหว่างทีม High Pass Expressway ของน้องโมเมธนชาสุขสดเจอกันกับ Red Spark ค่ะทีมของเมกาวตีนั่นเองนะคะวันนี้เวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะทุกคนจะเริ่มการแข่งขันดุเด็ดเผ็ดมันแล้วระหว่างนักกีฬาสาวไทยโควต้าเอเชียกับนักกีฬาชาวอินโดนีเซียอย่างเมกาวตีก็เป็นโควต้าเอเชียเหมือนกันเรามาดูกันว่าฟอร์มของทางน้องโมเมธนชาจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 14 นาฬิกาค่ะห้ามพลาดนะสำหรับเรื่องราวของน้องสองวิภาวีถ้ามีอะไรเพิ่มเติมต่ายก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ